อ่าโอเคครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะ ผมเป็นใครผมชื่อไอซ์เนาะ แล้ววันนี้ผมก็จะมาสอนลงส่วนเสริมของ Epic Fight นะครับนะ ก็ โอเค อ่า Epic Fight เอ่อใน mojolauncher นะ เออ <laughs> เผื่อคนไม่อ่านนะ เออ ตามที่น้องเขาพูดนั่นแหละนะ ก็เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันนะครับนะ อืม ส่วนอันนี้เนี่ยเป็นตัว Epic Fight นะ ก็ถ้ายังไม่โหลดก็โหลดมาด้วยนะครับนะ ก็อันนี้คือผมสอนลงเวอร์ชันหนึ่งจุดสิบแปดจุดสอง นะครับ เนื่องจากว่า หนึ่งจุดยี่สิบจุดหนึ่ง นั้นมันลงได้แหละ แต่ว่า mod มันไม่มาให้นะ เออ ก็เลยลองลดเป็น หนึ่งจุดสิบแปดจุดสอง แทนนะครับ อืม อันนี้จะเป็นบล็อกสูบครับ ก็ไม่มีอะไรนะ อืม อันนี้การต่อสู้ อันยิ่งใหญ่ทะยานเหรอ อืม ต้องหาอันที่เป็น หนึ่งจุดสิบแปดจุดสอง นะครับนะ ก็อันนี้ก็น่าจะได้นะ นี่ หนึ่งจุดสิบแปดจุดสอง นะ เอ่อ B อันนี้คือเบต้านะครับนะ ก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะ เบต้าเนี่ย อันนี้คือ สิบห้าจุดแปด พันเลยเหรอ โอ้ อันนี้คือ หนึ่งจุดเจ็ด ล้าน อืม อ่ะ ลองเบต้าดูครับ ไม่รู้ว่าได้ไหม อ่า ดาวน์โหลดไป ก็รอไปห้าวิครับ ก็สามารถเลือกดูได้นะ ซึ่งอันนี้คือมีบอกให้หมดเลย อ่า ดาวน์โหลดต่อไป อืม เป็นแบบกระบี่เหรอ โอ้ น่าสนอยู่ครับ โอเค พอเสร็จ พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วให้เราไปที่แอป mojolauncher นะครับผมนะ อืม อ่า พอเข้ามาแล้วนะครับนะ ให้ อืม อ่ะ พอเข้ามาแล้วนะครับ ให้เลือกส่วนของไอ้เจ้า Epic Fight ที่เป็นเวอร์ชันหนึ่งจุดสิบแปดจุดสอง นะ ก็ถ้าใครยังไม่ลงก็มีคลิปสอนลงอยู่นะครับนะ ก็เดี๋ยวจะเอาลงไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับนะ อืม โอเค จากนั้นก็ให้เรากด Open Game ครับ อ่า โอเค มันก็จะขึ้นอันที่เราอันนั้นให้นะ หนึ่งจุดสิบแปดจุดสอง นะ ซึ่งอันนี้เนี่ยผมลองเป็น หนึ่งจุดยี่สิบจุดหนึ่ง แล้วมันไม่ได้ ซึ่งอันนี้ก็เป็นไฟล์ของ หนึ่งจุดยี่สิบจุดหนึ่ง แต่ว่าผมสามารถลดเวอร์ชันลงได้นั่นเองนะครับนะ ก็คือ เอ่อ มาที่รูปดินสอตรงนี้ แล้วก็เลือกตรงนี้ จากนั้นก็เลือกตรงที่คำว่าติดตั้งแล้วครับ เนี่ยมันก็จะมีขึ้นให้ครับ หนึ่งจุดสิบแปดจุดสอง ที่เป็นฟ็อก ประมาณนี้ครับผม อ่ะ โอเค ก็มานี่เหมือนเดิมครับ แล้วก็เลือกไฟล์ จากนั้นให้เราเลือก เอ่อ ขีดสามขีดตรงนี้ครับผม แสดงราก กดเลือกดาวน์โหลด อ่า อันนี้คืออันที่เราโหลดมาครับ อ่า แล้วก็ตัดไปเลย ขีดสามขีดเหมือนเดิม เลื่อนลงข้างล่างจะเจอ mojolauncher กดเข้าไป พอกดแล้วให้เราเลือก อันนี้ครับ อินอะไรก็ไม่รู้ ช่างมันแล้วกัน เอ่อ ของผมจะอยู่อันนี้ครับ ผมจะดีขึ้นหน่อยเพราะว่ามันผม เอ่อ ลงรูปเอาไว้นั่นเอง ก็เลยดูง่าย โอเค ก็จะมาตรงนี้ จากนั้นก็ กดจุดสามจุดก็ได้นะ เอ่อ ถ้าท่านผู้ชม เอ่อ ย้ายไปที่นะ มันจะมีขึ้นให้วางตรงนี้ แต่ว่าเมื่อกี้ผมกดตัด ก็เลยต้อง ใช้เมาส์กดวางแทน <laughs> อืม ก็ไม่งงใช่ไหม ไม่งงหรอก โอเค ก็เสร็จแล้วนะ จากนั้นเดี๋ยวเราเข้าเกมกันครับผม ก็ กดเล่นไปเลย อ่า โอเค ก็พอเข้าเกมแล้วก็รอไปครับ หนึ่งจุดสิบแปดจุดสอง มันรอนานอย่างนี้อยู่แล้วนะครับนะ คือจอมันดำ รอไปสักพักหนึ่ง ไม่รู้ว่ากี่นาที ประมาณสองนาทีไหม ไม่ก็สามนาทีนะครับนะ อืม โอเค รอ อ่ะ เอา รอไม่นานนี่ โอเค ก็ผมไม่ เอ่อ ยังไม่เคย ดาวน์โหลดของจีนเลยนะ อันนี้ อันนี้คือครั้งแรกที่ผมเอาลงของจีนนะนะ ไม่รู้ว่าจะได้ไหม ถ้ามันขึ้นหน้าปกติก็คือใช้ได้ ถ้าขึ้นหน้าแบบ เอ่อ ให้ติดตั้งอันนี้ อันนู้นอันนั้นนะ คือมันยุ่งยาก ผมก็ ไม่ ไม่ลงแล้วกัน <laughs> เออ ไปอันอื่นแทนนะ เนื่องจากว่ามันเป็นส่วนเสริมเนาะ อืม เราต้องเป็น เอ่อ ต้องบอกก่อนนะครับว่าต้องเป็น Forge หนึ่งจุดสิบแปดจุดสอง ที่ เป็นเวอร์ชันล่าสุดก็จะดีมากเลยนะครับนะ อ่า อันนี้ขึ้น อ่า อินติดตั้ง อ่า อิน อืม เหมือนจะให้ติดตั้งเป็น เอ่อ มอดอันนี้ที่เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบแปดจุดห้าจุดศูนย์ นะครับนะ ก็เดี๋ยวไปติดตั้งใหม่ อืม อ่ะ โอเค เหมือนน่าจะเป็นอันนี้ครับนะ เนื่องจากว่ามันเป็น R เนาะ ก็คือเป็นแบบ เป็นแบบเวอร์ชันปล่อยแล้วอ่ะ ส่วน B เนี่ยคือของ beta ก็อาจจะใส่ไม่ได้ ก็ลองอันนี้แล้วกัน หนึ่งจุดสิบแปดจุดห้าจุดสอง อันนี้ หนึ่งจุดสิบเอ็ด อืม หรือว่าไม่ใช่วะ อืม นั่นน่ะสินะ เน็ตผมไม่ค่อยนั้นด้วย ไม่ค่อยอำนวยเท่าไหร่ อ่ะ อันนี้คืออะไร หนึ่งจุดสิบแปด สิบแปดจุดหนึ่ง เลยเนี่ย อันนี้ อืม ถ้าเป็นอันเนี้ย อันนี้คือ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านเลยนะ คน คนดาวน์โหลด หนึ่งจุดเจ็ด ล้านเลยนะ อันนี้ ดาวน์โหลดเยอะอยู่นะ อ่า อันนี้ สามร้อยหกสิบเจ็ด เค อืม หนึ่งจุดสิบแปด นะ ลอง ลองอันนี้ดูครับ เอา อ่ะ รีใหม่ ไป ติดตั้ง โอเค ไปเจอกันอยู่หน้าเกมครับผม อ่ะ โอเค อันนี้ใช้ได้ครับผม ก็ดูที่มอดก่อน Epic Fight นี่ Epic Fight Source อ่า อะไรก็ไม่รู้นะ เออ อันนี้คือ อันนั้นอยู่ โอเค น่าจะเรียบร้อยนะ นี่ มีอะไรขึ้นไหม ไม่มีเหรอ อืม อ่ะ มันก็จะได้บางอันนะครับนะ ก็เดี๋ยวอีกอันหนึ่งผมจะลองเป็นไอ้นี่ อาวุธแห่งปาฏิหาริย์นะครับนะ ก็ไม่รู้ว่าปาฏิหาริย์ยังไง ใช่ มาที่ไฟล์ เลือกเวอร์ชันหน่อย เป็น หนึ่งจุดสิบแปด หนึ่งจุดสิบแปดจุดสอง โอเค เอาเวอร์ชันล่าสุด อ่า เอา ไอ้ขึ้นเขียวๆเนี่ยคือสามารถติดตั้งได้เลยนะครับนะ เนื่องจากว่ามันเป็นแบบปล่อยมาแล้วนะ ส่วนไอ้ของเบต้าเนี่ยมันจะมีบั๊กบ้างนิดหน่อยนะครับนะ อ่า ก็เหมือนจะเป็นอัปเดตด้วยนะ เป็น สองจุดศูนย์ นะ อืม หรือว่ามันใช้คู่กันนะ อาจจะใช้คู่กันนะครับนะ โอเค ก็เอาไปใส่เหมือนเดิมครับผม มา ไหนดูซิ อันนี้เข้าไหม อืม อืม น่าจะนี้นะครับนะ โอเค คิดว่าเข้าอยู่นะ แล้วก็เดี๋ยวลองสร้างโลกใหม่ สร้างสรรค์จัดไป อืม หรือว่าต้องกดแท็บด้วยนะ อืม น่าจะต้องกดแท็บด้วยหรือเปล่า อาจจะนะครับนะ เพราะว่ามันมีขึ้นแล้วไง เออ แท็บแล้วก็มี spacebar คือสองอย่างนี้มัน เอ่อ มันเรียกอะไร <laughs> สองอย่างนี้มันคือแบบ เออ เป็นแบบอันที่เราใช้กันบ่อยอยู่นะ เออ โดยเฉพาะ spacebar เนี่ย ไอ้ปุ่มกระโดดเนี่ย <laughs> อืม โอเค อันนี้เดินปกติต้อง R อ่า นี่ เหมือนจะปรับท่าวิ่งใหม่ด้วยนะ อืม อ่า นี่ ขึ้นมาละ อ่า ก็ขึ้นมาค่อนข้างเยอะอยู่นะครับนะ อะไรเนี่ย อะไรบ้างก็ไม่รู้ครับ เยอะแยะเลย ประมาณนี้แล้วกันนะ อันนี้ถ้ากด อ๋อ โอเค กระตุกเล็กน้อยครับ โอเค อันนี้คือโจมตีปกติครับผม ก็จะฟาดพุ่งไปข้างหน้า แล้วพอกดโจมตีปกติค้างไว้ก็จะเป็นแบบ เอ่อ ขึ้นข้างบน แล้วก็ลงมาข้างล่าง ส่วนนี้ก็เป็นดาบ อืม อันนี้เนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะ อืม มันมีตัวให้ตีไหม น่าจะมีนะนะ อ่ะ กดค้างเหมือนเดิม อ่า นี่ โอ้ เปลี่ยนใหม่ด้วย มันมีระยะคูลดาวน์ของมันนะครับนะ ก็ นี่คือโจมตีปกติ แต่ถ้ากดค้างก็คือจะเป็นแบบเป้ายิง เออ มันมีเป้ายิงให้ โอเค อันนี้คือเป็นแบบ อ่า กระหายเลือดนะ ข้าง เออ ประมาณนั้นครับ อันนี้คือต้องรอให้มันเก็บฝักก่อน อ่า แล้วก็กดคลิกขวาค้าง มันไม่มีตัวตรงนู้นไง ตรงนี้มีตัว อืม มันดูยากนิดหน่อย อ๋อ โอเค ถ้าตีปกติ อ๋อ นี่นี่นี่ <laughs> มันต้องอย่างนี้นี่หว่า อ่ะ ลองใหม่ ลองใหม่ ต้องเดินเข้าไปใกล้ๆด้วยเปล่า อ่า นี่ไง เออ โคตรเท่อะบอกเลย อ่า อันนี้เป็นเคียวครับผมก็ อืม เหมือนบินได้เหรอ อาจจะ อาจจะยัง อืม อ๋อ โอเค ส่วนนี้ก็เหมือนเป็นดาบธรรมดานะครับนะ แค่ติดวิเทอร์ได้ อ่า อันนี้ก็เป็นโล่ป้องกันเฉยๆ นี่ อันนี้คือ อ๋อ ตีสองทีตาย อ๋อ เดี๋ยวนะ ตีแล้วตีล่องหนด้วยเหรอ เอ๊ะ มันเหมือนกับตัวอะไรวะ คิวเลน เออ เหมือนคิวเลนใน อาร์ วี เลย แต่ต้องใช้ skill นี้ก่อน แล้วก็ตีเข้าไปก็จะตีล่องหน เออ ดีนะ โอเคก็ อืม ประมาณนี้แล้วกันนะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับผม บ๊ายบายครับ
Till the day I die.